883นี่แหละ
อืม
ไปยาก็เอาไปเหมือน
ดีบอก ยาย เขาป้ายยา
ไปยาแล้วก็เอาดึงเอาลอตเตอรี่แย่เอาเงิน แย่ก็จงให้เขาเหมือน
อ๋อ
มือวันเมฆนี่แหละ
อืม
มือไหนก็เอาไป
เอาไปหมดเลยลอตเตอรี่เขาก็เอา
ลอตเตอรี่เขาดึงแล้วสุดเดียวเดียว
อืม
เป็นหมดเลยเรียบ่หลาย
อืม
ยันมันออกรางวัลใหญ่อยู่งวดนี้
ตัวใดล่ะยาย ตัวใดยายยายออกรางวัลใหญ่
มันดึงเอา71
<laughs> อ๋อมันดึงเอา71
71 72
อืม 71 72
งวดมาหันไม่ใช่ว่ามาถึงก็ได้ดึง
เออ
ไว้สาวในมือสองสุดสาวเขาผู้เฒ่าเนาะ
เออ เออ
มันมาออกสามตัว212มันออกดูมันออกข้างล่าง
เออ
นี่เลยบ่ได้ก็จะได้12,000มันออกสามตัวตรงเลย
เหรอ
เออ
เออ
สามใบอยู่นะ
เออ
มันออกข้างล่าง
เออ
มันจะมีสามตัวสี่ตัวข้างเนาะ
เออ
เลขลอตเตอรี่
เออ
ตัวใหญ่ถือทั้งหน้าแต่ว่าหวย มันถือข้างล่าง ไม่ได้บ่ได้ดอก
วันนี้ยายมักตัวใดงวดนี้
จับข้าจำนี้ให้ถือสามตัว
งวดนี้ยายมักตัวใด
อะ
งวดนี้ยายมักตัวใดคะ
มา38
โอ้มัก38
883นี่แหละ
อืม
ล่างแปดเอา
อืม
ล่างแปดเอา
อืม
58 58นี่ นี่กูเลยกระดัน
อ๋อ 85
เขาว่าหวยยายมาใหม่
ฮะ
หวยเพิ่งออกมา ได้ดึงนาหาดึงรถไม่ละร้อยไม่ละร้อยสุด200ยังน้อยบอกไม่ค่าสมจิตจักรยานนะ เขามาดึงหวยดังเขาไปขายสุดละ 220แม่นเหมือนกันไปตลาดเป้ามียาย
เออ เหรอ ยายขายสุดเท่าไหร่บัดนี้
ไอ้ขายสุด200อันนี้ใบละ100ดอลลาร์เนี่ย
อ๋อ
ตัวเลขหนึ่งใบละ100เอาเด้อไม้ใบละเนี่ย200นะก็ ได้เลยพวกไม่ค่าเขามาใส่เขามาดึงแล้วก็เอาไปขาย220
อืม
ดึงแห้งละ เออ เออ นั่นในมือสูง
ยายน่ะ
เออ ดีใจว่าสั่น ที่โถมันนอกมันนอกนอกนอกข้างล่าง ดีใจว่าสั่นมันมาเบิ่ง
วันนี้ยายมาตัวใดเกาะ
มากกว่าสาม
มักหลักสาม
เมื่อวานพระอาจารย์รักได้เมื่อวานพระอาจารย์สวยย้ายตั้ง3,000
เหรอพระอาจารย์ซื้อตัวใด
ถามป่าจังมาแล้วว่าเราก็เห็นแต่มันดึงเอาดึงเอาดึงเอา แล้วก็สิซอยย้ายซื้อล่ะ อาเสียดายเดือนนึงเนี่ย แล้วซอยเห็นย้ายไปยาแหละมัน
เออ
คนสงสารคนเป็น
เออ
ดึงเอาไปละดึงเอาโลดตั้งเท่าไรยายไม่ดึงให้ เอออย่าพอเห็น อาจารย์มันน่ะ เอา คนหลายๆเอามาอยู่ มาสี่คนดึงเอาดึงเอาเวลาเด้อสิมันจะ
อ่า
ดึงเอาดึงเอาไปอะไรนี่หนึ่งผู้ชายยังไม่ได้หนี
เออ เออ
แต่ว่ายายพูดไม่ได้นะมันไปยาแล้วมัน พูดว่าออก
เออ
ตรงเงินให้เขาอีก
เออ
<laughs> ไม่เลยเดี๋ยวจะส่งบาท มันตามมาไม่ส่งเงินนะ
อุ๊ยอยากรู้เด้พระอาจารย์เพิ่นซื้อตัวใด
เนี่ย พระอาจารย์พระเราตั้ง3,000 มันเป็นวิ่งไปเป็น
เหรอ เออ
ว่าเนี่ยมากกาคนเก่า
เหรอ
แต่นั้นหลวงพระอาจารย์
ฮะ
เลย ถึงได้
เพิ่นถูกหลาย เพิ่นให้ตัวใดแม่ยาย
อาจจะว่าจะขึ้นไหน
ฮะ
ยายก็บ่รู้จัก เบิ้งเบิ้งเบิ้งนี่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  นี่นี่เป็นหนึ่งนี่รักเนี่ย
เหรอ
อันรักนี่เออนี่รักนั่งนี่ดีนี่นี่รักอย่างเนี้ย
หลักสาม
เออล่ะมองไรจุบวงเก็บเป็นสิมันดึง
อ๋อนี่คือพระอาจารย์ดึงไป
เบิ่งหลักเออล่ะยายว่านี่ขายดอกยายมาจากบ้านมือมือโอ้
พระอาจารย์อยู่วัดน่ะนะ
มาจากนี่
อืม
นี่นี่รักนึง มองมันมองอะไรมันเป็นนั่นเป็นจุบวงมีแต่เป็นหนึ่งเอา
อืม อ๋อ แต่ยายมักรักนี่แมันบ่ หนูซื้อกับยายแล้ว <laughs> เราก็เลยเย็นเหมือนยายสิ
คุณก็แก่น่ะคุณแก่ถือเขาดูเอาเงินไป หมดใจหมดทุน
เออ
บอกนั่งเรื่องตั้งมาหาของคนแก่เนาะ
เออเนาะ
แล้วเบาก็ว่าบ่ต้อง ไปแต่เขาบ่ตีมันก็ทำไปอยู่นี่ก็ต้องตีนี่ไม่ได้วัด
เออ
นะมันแม่นะมันแม่นะเนี่ย